เรียกว่าคนละหมัดแล้วก็มีการเอาเรื่องกันเต็มที่ นะครับ พอมีเรื่องนี้เข้ามาอีก นะฮะแน่นอนฮะสองฝ่ายนะฮะทางน้ำเงินกับแดงก็ต้องซัดกันเต็มเหนียว นะครับทราบว่าจะมีการยื่น อภิปรายไม่ไว้วางใจประมาณปลาย ตุลาถึงกลาง พฤศจิกายนนี้นั่นหมายความว่าการแตกหักทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรคราวนี้ก็คงจะมีเรื่องแน่นอนหลังจากที่ทักษิณเนี่ย ไม่ได้รับ การดำเนินการต่อเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรอบที่2
นะก็ ฝากขอบคุณทุกๆคน ที่มา ติดตามดูความเป็นไปอะไรเงี้ยนะ เสื้อแดงก็เหมือนกันที่ขอบคุณมากเลยผมก็คนเสื้อแดงนะ <laughs> เพียงแต่ว่าบางครั้งไม่ได้เจอกัน
ท่านห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
<laughs> โอเค ไม่มีอะไรคุยกันตามภาษาพี่น้องเห็น มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจกันครับ
มีการคุยเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษ
โอเคนะ ไม่มี มาเยี่ยมกันตามภาษาพี่น้องเป็นห่วงกันคิดถึงกัน
คืบหน้า เพราะว่าเอกสารยังอยู่ในกระบวนการของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งจะดำเนินการอะไรก็เป็นเรื่องของหน่วยงานราชการ นักข่าวก็ถามต่อว่ามีการตั้งกรรมการให้รับผิดชอบดูแลเรื่องของข้อกฎหมาย แสดงว่าอาจมีข้อที่ต้องพิจารณาบางอย่างหรือไม่ว่าทำได้หรือไม่ได้ ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่พลตำรวจโทรุทธพลก็บอกว่าเดี๋ยวให้กรรมการไปดูก่อนเรื่องของข้อกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องของห้วงเวลา ซึ่งทนายวิญญัติก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความเห็นเรื่องของการ
เรื่องของคุณทักษิณนะครับ
อภัยโทษของคุณทักษิณนะคะ
ยังไม่ได้รับเรื่องหรอครับ
คุณทักษิณแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องจบเสียทีเดียวนะครับ ยังมีข้อสงสัยมากมายว่าจะเข้าไปสู่ เรือนจำได้กี่วัน อยู่จริงไหม จะได้สิทธิ์ออกมา คุมขังนอกเรือนจำหรือไม่ เป็นประเด็นที่ถูกสังคมตั้งคำถามมากมายนะครับเพราะว่า ประเด็นเรื่องอภิสิทธิชนเรื่องคุกมีไว้ขังคนจนเท่านั้นเนี่ยยังเป็นประเด็นที่ทำให้ผู้คนหวาดระแวงอยู่ นะครับแม้วันนี้จะมีคำสั่งศาลให้กลับไปจองจำเป็นเวลา1 ปีก็ตาม นะครับแต่ถ้าไปดูระเบียบของราชทัณฑ์ที่ประกาศออกมาก็ยังกว้างๆอยู่นะครับเรื่องของ ผู้ที่ถูกดำเนินคดีเป็นนักโทษครั้งแรกไม่เคยต้องคดีมาก่อนอายุ70 ปีขึ้นไปมีการป่วย อาจจะถูกพิจารณาให้จองจำในสถานที่ที่อยู่นอกเรือนจำแต่ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าจนป่านนี้ยังไม่มีสถานที่ใดขึ้นบัญชี ว่าเป็นสถานที่ที่รองรับนักโทษเด็ดขาด นะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายทหารเป็นวัดเป็นโรงเรียน เป็นศูนย์สาธารณประโยชน์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับยังไม่มีการขึ้นบัญชีเพราะว่าราชทัณฑ์ต้องใช้เวลาในการสำรวจ อีกเป็นเดือนนะครับแล้วเมื่อสำรวจ
ยังไม่ทราบอยู่ในกระบวนการนะครับ น่าจะอยู่ที่ กระทรวงยุติธรรมครับนะครับก็ทั้งหมดคือเราไม่ ไปก้าวล่วง การดำเนินการอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องของหน่วยงานราชการนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับ พลตำรวจโท รุทธพล นวรัตน์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้มอบหมายให้ปลัดยุติธรรมแต่งตั้งคณะกรรมการทำการพิจารณา เรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับในการขอพระราชทานอภัยโทษรอบที่2เกี่ยวกับ เรื่องของทักษิณ หลังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้พิจารณาส่งเรื่อง ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่ ถวายความเห็นประกอบพระราชดำริเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับทั้งนี้ไม่สามารถจะมีการเปิดเผยเนื่องจากเป็นเอกสารที่มี เป็นชั้นความลับของทางราชการ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าความเห็นของพลตำรวจเอกพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก่อนหน้านั้นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ก็มีความเห็นว่าให้ยกฎีกา ของทักษิณชินวัตรตามข้อเสนอส่งผลทำให้ทักษิณถูกคุมขังในเรือนจำเป็นเวลา1ปี นะครับ ในขณะที่รอบนี้ก็มีแนวทางค่อนข้างจะเป็นไปได้ นะครับซึ่งปรากฏว่าถ้ายืนความเห็นของทวีสอดส่องเนี่ย นะครับ ปรากฏว่ารัฐมนตรียุติธรรมคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นคนของเนวินชิดชอบก็ยืนตามความเห็นของทวีสอดส่อง คือทักษิณวืดที่จะขอมีการพระราชทานอภัยโทษรอบ2ด้วยการยกฎีกานั่นเอง เอาล่ะเมื่อยกฎีกาแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น สองเรื่องนะที่เกิดขึ้นก็คือว่า รัฐมนตรีของทักษิณเองนะครับก็คือทวีสอดส่องยกฎีกานี้ ไม่ขอพระราชทานอภัยโทษ คราวนี้ นะครับ รัฐมนตรีของเนวิน ก็มีความคิดเห็นเหมือนกันคือ ไม่ขอพระราชทานอภัยโทษ ก่อนหน้านั้นอดีตผู้พิพากษา นะครับ อัยการ อย่างอาจารย์ปรเมศก็ออกมายืนยันนะครับว่าการขอพระราชทานอภัยโทษซ้ำอีกรอบนึงมันทำไม่ได้ มันขัดต่อกฎหมายขัดต่อระเบียบนะครับใครทำก็จะมีความผิดตามมาตรา 157 แต่ อธิบดีนะฮะกระทรวงยุติธรรมบอกว่าทำได้นะฮะในขณะที่อธิบดีกรมคุกก็บอกทำได้นะ แต่ที่แน่ตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งเป็นคนของเนวินชิดชอบเนี่ย นะบอกว่าทำไม่ได้ แล้วก็มีความเห็นที่จะ ไม่ให้มีการถวายฎีกาซ้ำเป็นรอบที่2นั่นหมายความว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงหุ้นส่วนรอได้เลยฮะ การเมืองจากนี้ไปหลังจากที่หัก เรื่องของผู้กองแคทนะครับจากเดิม ประธานรัฐสภาวันมูฮัมหมัดนอมาทาขอตัวผู้กองแคทนะครับจากปลัด อำเภอปลัดจังหวัดนะฮะเข้าไปเป็น หน้าห้องของวันมูฮัมหมัดนอมาทานะแน่นอนท่านทักษิณขอมาแต่ปรากฏว่า อนุทินมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยหักเลยไม่ให้ ให้กลับไปทำศรีสะเกษเหมือนเดิม นะครับ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นรอบนี้ไม่ให้ ขอพระราชทานอภัยโทษนะครับเป็นรอบที่2นะครับนั่นหมายความว่าเรื่องของเขากระโดงเรื่องของสว ตอนนี้ ปรากฏว่าก็มีการส่งคนไปแจ้งจับ นะฮะคณะกรรมการการเลือกตั้ง ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะแน่นอนฮะฝั่งเสื้อแดง แจ้งจับกกต.เพื่อบีบให้กกต.เอาผิดอนุทินแล้วก็กลุ่มสว ฝั่งสีน้ำเงินทั้งหมด ขณะเดียวกัน นะฮะกลุ่มสวฝั่งสีน้ำเงิน ก็ มีการตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อทำการตรวจสอบหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานในโครงการที่เรียกว่า Soft Power ของอุ๊งอิ๊ง ซึ่งใช้เงินไปกว่า 7,500 ล้านบาท นะครับว่าเหมาะสมหรือไม่ก็เรียกว่าคนละหมัดแล้วก็มีการเอาเรื่องกันเต็มที่ นะครับ พอมีเรื่องนี้เข้ามาอีก นะฮะแน่นอนฮะสองฝ่ายนะฮะทางน้ำเงินกับแดงก็ต้องซัดกันเต็มเหนียว นะครับทราบว่าจะมีการยื่น อภิปรายไม่วางใจประมาณปลาย ตุลาถือกลาง พฤศจิกายนนี้นั่นหมายความว่าการแตกหักทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ